สวัสดีจ้า วันนี้แม่ถ่ายพี่พารวยนะคะ พี่พารวยแมวหลงมาจากท่านผู้ชม ไม่รู้พี่พารวยมาจากไหนนะคะ ตอนมาแรกๆพี่พารวยไม่ให้อุ้มเลยค่ะ แล้วก็ไม่ให้จับด้วย ตอนนี้พี่พารวยก็จับได้แล้วนะคะ แล้วก็อุ้มได้แล้ว พี่พารวยชินกับเพื่อนๆ กับแม่พร และก็คนในบ้านแล้วนะคะ พี่พารวยมา แม่พรไม่รู้นะคะว่าน้องมาจากไหน หรือว่ามีคนเอามาปล่อยหรือเปล่า แต่แม่พรก็รับดูแลน้องค่ะ พี่พารวยน่ารักนะคะท่านผู้ชม ไม่ดื้อแล้วก็ไม่เคยกวนแม่พรด้วย พี่พารวยชอบอยู่คนเดียวเงียบๆ กลางคืนก็ชอบนอนข้างนอก แต่แม่พรก็จะอุ้มน้องเข้าบ้านตลอดเลยค่ะ ดูดูดูพี่พารวย <laughs> ไม่รู้ว่าเคยลำบากมาจากไหนนะคะ แต่ตอนนี้ก็ได้มาอยู่กับแม่พรแล้วพี่พารวยก็มีความสุขมากๆค่ะ พี่พารวยมีเพื่อน แต่ก็มีบ้าน มีที่นอนที่อบอุ่น มีเพื่อนๆ มีแม่พรคอยดูแล แล้วก็มีอาหารกินอิ่มท้องทุกมื้อ ฝากความน่ารักของพี่พารวย ไว้ในอ้อมใจของท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พารวย <laughs> นั่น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 เออ โอ้ยพี่เจอรี่ก็มาค่ะท่านผู้ชมนี่ไง พี่เจอรี่ทำธุระส่วนตัวแล้ว <laughs> พื้นที่ของเรานะคะ สะดวกสบายค่ะ น้องๆก็สะดวกสบายกับการทำธุระส่วนตัวของเขานะคะ ท่านผู้ชม แม่พรพาน้องๆมาเดินเล่นตรงนี้ค่ะ ดูพี่พารวย น้องหอยจี พี่พารวยเป็นแมวส้มที่น่ารักค่ะ รักน้อง พี่พี่พารวยดูแลน้องอย่างดีเลยค่ะ เหมือนพี่เจอรี่ พี่เจอรี่ก็รักน้อง ดูแลน้องๆ วันนี้น้องน้อยห้าตัวไม่ได้ออกมานะคะ ท่านผู้ชม อากาศครึมๆน้องกินนมแล้วก็พากันนอนอยู่ในบ้าน เมื่อกี้แม่พรเอานมให้น้องกินแล้ว แล้วก็ทำกับข้าว เพื่อที่จะไปทำงาน แล้วก็เลยเดินมาถ่ายคลิปวิดีโอสักพักหนึ่งก่อนค่ะ แล้วก็จะเตรียมตัวไปทำงานนะคะ บรรยากาศที่บ้านแม่พร สดชื่นมากๆค่ะท่านผู้ชม พี่พารวยก็มีความสุขไปกับเพื่อนๆ จากที่เขาเคยลำบากมา ตอนนี้เขาก็มีความสุขแล้วนะคะ มีพื้นที่อยู่อาศัย มีที่วิ่งเล่น กลางคืนก็มีที่พักที่อบอุ่น มีอาหารกินอิ่มท้อง ไม่ต้องเร่ร่อนไปไหนแล้ว พี่พารวยของแม่ แม่พรรักน้องๆทุกคนนะคะ แม้ว่ามีจะมีคนเอาน้องมาทิ้งไว้ให้แม่พรเลี้ยง แม่พรก็รับดูแลทั้งหมดค่ะท่านผู้ชม แม่พรสงสารน้องๆ เลี้ยงดูเขาไปเนาะจนถึงวันสุดท้ายของเขา แม่พรกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่พรและน้องๆ บ้านฮักแมวสกลนคร กราบขอบพระคุณจากใจค่ะ สวัสดีค่ะ